เราคือเพื่อนเวลาใช้ได้จริงๆแล้วภาพเดียว
ค่ะ
เยี่ยมก่อน
ขอบคุณค่ะ
เอามาหันหน้ามาหัวหน้าตัวแทนห้องขอทำความเคารพก่อน แล้ววันนี้มาเรียนกับคุณครูสุดหล่อนะครับ แล้ววันนี้ครูจะมาสอนคีย์ลัดต่างๆนะครับนักเรียนรู้ไหมครับคีย์ลัดคืออะไร ไม่รู้คงไม่มาเรียนนะครับคีย์ลัดคือคำสั่งที่เราจะใช้ให้เราทำงานเร็วขึ้นนะครับ คีย์ลัดอย่างแรกที่จะมาสอนคือ Control C นะครับ คือ Copy นักเรียนทุกคนรู้จักปุ่ม Control ไหม ปุ่มตรงไหน ตรงไหน
คีย์บอร์ด
คือปุ่มซ้ายล่างสุดเลยนะครับ Control อ่าแล้วเราจะมาทดสอบกันให้เราเข้าไปที่หน้า Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่าวันคริสต์มาสนะครับ พิมพ์หรือยัง พิมพ์หรือยัง
ยังค่ะ
พิมพ์ในไหน ไหน Google แล้วให้เราเปิด Word ขึ้นมานะครับ รู้จักกันไหม Word คือตัวไหน อ่านักเรียนเปิด Word ขึ้นมากันหรือยังครับ แล้วเราเปิด Word ขึ้นมานะ อ่าคีย์ลัดตัวแรกคือ Ctrl C หรือว่า Copy นะครับ ถ้าเรามาที่วันคริสต์มาสแล้วเราคลิกคลิกขวาค้างไว้นะครับ เอ้ย คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากคลุมแบบคุณครูเลยนะครับ คลุมได้ไหม อ่าแล้วถ้าเรากด Ctrl แล้วก็ตัว C กด Ctrl แล้วก็ตัว C ถ้าเรากดถ้าเราคุมจำไว้แล้วเรากด Ctrl แล้วก็ C นะครับ กดหรือยัง ใช่ เอาเรากด Ctrl แล้วก็ตัว C แล้ว ตัวต่อไปคือ กดกด Ctrl แล้วก็ปุ่มตัว C นะครับ ตัวนี้
อะไรเขียนคริสต์มาสครูเขียนคริสต์มาสตรงไหน เขียนคริสต์มาสตรงไหน คริสต์มาส อาหารเขียนแล้วแล้วก็เข้าหมดแล้ว
กดแล้วใช่ไหม อ่าเมื่อเรากดแล้วให้เรามาวางที่หน้า Word นะครับ ตัวต่อไปคือ Ctrl V Ctrl V หมายความว่าวางที่เราคัดลอกมาให้เรา มาที่ Word นะครับ แล้วเราลองกด Ctrl V แล้ววันคริสต์มาสเราก็จะปรากฏขึ้นในหน้า Word นะครับ เห็นไหมได้ไหม Ctrl V ได้ไหม อ่า
อะไรอะหนูคันโลกแล้วอ่ะ
ได้หรือยังได้ไหม ได้ไหม ตรงนี้ ไหน ตัวนี้ แล้วระวังอันนี้ด้วย Control C แล้วก็ Enter ปุ่มก่อน ตั้งปุ่มก่อน Control
เอาไม่ของเพื่อนด้วยอ่ะ
Control คีย์บอร์ด Control คีย์บอร์ดมันครับ
โอ้บอกพอซื้อใหม่
อันนี้ Control V อันนี้ Control V อ่าเอามาตัวต่อไปคีย์ลัดตัวต่อไปนะครับ คีย์ลัดตัวต่อไปจะเป็น Control Control Z นะครับ Control Z คือมันจะเหมือนการกลับไปข้างหลัง เริ่มทำอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวครูจะพาทำถ้าเราเมื่อกี้เรา copy มาแล้วเราก็วาง ถ้าเรากด Control Z กลับ ข้อความทั้งหมดจะหายนะครับ ฮะ ไหน
อะไรอ่ะเขาเซ
อ่าในเมื่อกี้ใครที่กด Ctrl V ลองกด Ctrl Z ย้อนกลับดู
ไม่
อ่าถ้ากด Ctrl Z ยกเลิกทำหรือว่าย้อนกลับนะครับ
กด กดแซดกดแซดหรือกด control โอ้ยหนูโกง
อ่าไหนมีคนได้ไหมกด Ctrl Z กลับมันย้อนกลับให้ไหมข้อความหายไหม
ถ้ากดมันจะหายไหม
โอเคครับ
กดอันไหนก่อน
กดปุ่ม Ctrl แล้วก็ Z
ครูพาหนูทำอะไรเนี่ย
นะครับคีย์ลัดตัวต่อไปก็คือ Ctrl Y นะครับ Ctrl Y มันจะเหมือนทำงานไปข้างหน้านะครับ เมื่อกี้เรากด Ctrl Z แล้ว ตัวตัวหนังสือของเรามันจะหาย แล้วเราลองกด Ctrl Y แล้วตัวหนังสือมันจะกลับมานะครับ มันจะเหมือนการทำงานไปข้างหน้า
คุณทำให้มันให้มา
ได้ไหมกลับมาไหม
ครูทำไงนะ ครู
ได้ไหม อ่านี่แล้วกด Control E
อ่าแล้วมันได้ใช่ไหมแล้วครูก็บอกให้เรากด control
อ่า Control
มันก็เลยหาย
อ่าแล้วกด
แล้วมันแล้วเขาก็ปิด
อ่าไหนกด Control Z อ่าโอเคแล้วกด Control Y กดกลับมา Control Y ไม่ใช่กดพร้อมกัน อ่ากด Control Y Control Control กด Control ลงก่อนกดนี้ลงก่อน อ่ากด Y
เดี๋ยวครูกด control F แล้วมันขึ้น แล้วหนูกดลบเลย
อาคีรัตคีรัตตัวต่อไปนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว คีรัตตัวต่อไปจะเป็น Ctrl A นะครับ
ไม่ใช่
Ctrl A คือเลือกทั้งหมด มันจะคลุมดำให้นะครับไหนเราลองทำดู ได้ไหมคลุมไหม ได้ไหม อ่า
นี่นี่เลิกคนที่หนูมันเป็น อ้าว
เอามามามาคีครูจะมาสอนคีย์ลัดตัวต่อไปคีย์ลัดตัวต่อไปก็คือ Ctrl S นะครับ Ctrl S จะเป็นการเซฟนะครับ อ่าให้เรากด Ctrl กดปุ่ม Ctrl ก่อนนะครับ แล้วก็กด S มันจะเป็นการบันทึก ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว อ่าถ้ามันไหน อ่ะออกจาก Roblox ก่อนออกจาก Roblox ก่อน เข้า Word แล้วกดบันทึก Ctrl S ไหนตรงไหน เมื่อเรากดเข้ามาแล้วให้เราไปที่คำว่าบันทึกนะครับ บันทึก ข้างบน บันทึกให้เรากด แล้วแล้วเราก็กด พี ซี เครื่องนี้ ได้ไหม ได้ไหมแล้วก็ที่ปุ่มบันทึก กด Ctrl แล้วก็มาที่คำว่าบันทึกนะครับ ได้ไหม อ่าแล้วก็เลือกโฟลเดอร์แรกใช่ไหม แล้วกด save แล้วกดบันทึกลงไปเลย ไหน ใช่
ครูกดตรงไหนนะ
ยังไม่เสร็จ
แผ่นซีดีเหรอ
ขึ้นได้อยู่ให้เรามาที่บันทึก แล้วก็มาที่อันแรกเห็นไหม ไหน แล้วก็กด save เลย เดี๋ยวถ้าใครขึ้นหน้าแบบนี้กดคำว่าบันทึกเลยนะครับ เห็นไหมอ่าแล้วกดบันทึกเลย โอเคเมื่อไรบันทึกเสร็จแล้ว อาคีย์ลัดตัวต่อไปคือ Ctrl N นะครับ Ctrl N จะเป็นการสร้างเอกสารใหม่ ให้เรากด Ctrl แล้วก็ N นะครับ ได้ไหม แล้วสิ่งที่เราสร้างมามันจะหายและเริ่มทำเอกสารใหม่ให้เรา ไหน ถ้าแบบนั้นคือถูกแล้ว
เอาน้องพี่พี่ลืมดูอาทิตย์ก็ยัง โอ้ยพี่ลืมดู ได้ไหม
ไม่ได้เรียนได้ครับ
ไม่รู้ไปได้ พี่ก็รอเออ เออถ้าเกิดไม่ได้เอาไป แล้ว เราเช็คดูแล้วถ้าเกิดไม่ได้เอาไป พี่ก็เพิ่งนึกออกเนี่ย ไอ้อันนี้อันนี้ห้องอะไรลูก อ๋ออ่าโอเค เมื่อกี้อาทิตย์ ให้ความร่วมมือคุณครูหรือเปล่า
ครูไอ้นี่กดตรงไหนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายถ้าบ่ายอีก โอ้พี่ก็ลืมมาดูพี่ลืมข่าว
ไหนเริ่มมาได้ยัง
อย่าบอกนี่เนี่ยอาทิตย์แบบนี้เนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ย
ผมก็มีขาตั้งด้วย
โอ้ยผมบอก ทำไมเราไม่เอาเพื่อนเรามาช่วยดูแล
เพื่อนไม่มา
อ๋อเออเพื่อนได้คิดหรือยัง
เพื่อนได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวถ้าสุดท้ายเอาอีก
เอากดไปเหรอ
ไม่
เอาใช่ตัวเดียวเหรอ
ไม่ใช่เอาไหนเรามา
กดตรงนี้กับตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่เรากด
เอากล้องเรียงเอา
เราต้องกดปุ่มมา
กลับมาได้แล้ว ไหนผมมาลงแบบ กดกดกด
แซ่บ
Y ก็ Y
ครูกดไว้หรือ control
เรากดตัวนี้ก่อนแล้วเรากดปุ่ม Control ก่อน ไหนเราลองทำดู
ไม่คีย์บอร์ด
Control Z
กดได้แล้วก็กดอะไร
ได้ ไหนลองลองกดดู กด Control Z เอ้ย Control Y
เดี๋ยวพอครูไปก็ไป
เอามาคีย์ลัดตัวต่อไปอันนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว Control O มันจะเป็นการเปิด เปิดงานค้นหาชิ้นงานของเราขึ้นมานะครับ อ่าแล้วกดขึ้นมา มันจะมีตรงที่เราบันทึกไว้แล้วก็ลองกดเข้าไป นะเพราะเราที่เซฟไปเมื่อกี้ก็จะกลับมา กด Control แล้วก็ O อ่า ได้ไหม แล้วก็เลือกข้างบนที่เราเซฟไปเมื่อกี้ ได้ไหม ได้ไหม กด Control O แล้วก็เลือกที่เราเซฟไปเมื่อกี้โอเค ไหนลองทำดู เราเซฟหรือยัง โอ้ ก็เลือก เลือก กด ไม่ได้ละ เอามามามา แล้วก็คีย์ลัดตัวสุดท้ายนะครับ จบแล้ว จบแล้วจบแล้ว จบแล้วจบแล้วน่ารักไหม ไม่กูหมายถึงครู
อะไรอ่ะ
อ่ะแล้วก่อนจะเล่นค้างโฮส คุณครูถามก่อน Control C Control C คืออะไร
โอ้ย โอ้ย
ไม่ใช่ Control C แปลว่าหมายความว่าอะไร Control C Control C แปลว่า ถูกต้อง Control Z
ย้อนกลับ
ย้อนกลับถูกต้อง Control Y แปล Control Y คืออะไร
กลับมา
Control Y แปลว่า
กลับมา
ใช่ถูกต้อง Control N ล่ะ Control N แปลว่าอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ Control M ไม่ใช่บันทึกคือ Control S Control M คือการเปิดหน้าเอกสารใหม่ขึ้นมา
ครูคีย์บอร์ดพัง คีย์บอร์ดพัง ครูคีย์บอร์ดพัง
อ่าสำหรับสำหรับการสอนคีย์ลัดวันนี้หมดแล้วเพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนหัวหน้าทำหัวทำความเคารพก่อน
ครูคีย์บอร์ดพัง คีย์บอร์ดพัง